เก็บมาแล้วก็มาชุบน้ำให้เขาจ้ะ ชุบน้ำอันสันส้มเนี่ยจ้ะ ชุบน้ำสันส้มไว้ มันเฮ็ดให้ผักสดชื่น ผักทุกชนิดเฮาถ้าเป็นผักใบเฮานั้นได้เลย มันอีอยู่ได้นาน มันสดชื่นนาน นั้นไว้อย่างเงี้ย เฮ็ดไว้ให้พ่อค้าแม่ค้ามาเอา อันเครื่องดื่มทุกชนิดที่เป็นยาทันใจหรืออีเป็น เครื่องดื่มทุกชนิดนั่นนะเอ็มร้อยอีหยังพวกนี้ได้หมดนะหนูได้หมดนะลูก ทุกคนเด้อบอกพี่น้อง บอกทุกคน เฮ็ดตามยายเลย เฮ็ดไข่อะ มันคล่องมันอีก